วันใหม่ลอยมา ปั้งโอ้จอดด้วยวันใหม่ ปินนะ ปั้ง จะเกลือจะตีลูกนี้ ต้องโอ้ยตายอยู่ได้คงไม่หลบแล้วครับเอาแบบสันเนินสันเนินสันดอนรอดูเลยอนันต์ไงตรงเป๊ะเลย ตายแบบสนิทครับ
รู้จะเจอทีมไหนนะครับยังไม่ได้ตัดบนนะครับ
วันใหม่ฟาดมา ป๊อก
ยังไม่มีสายไต่บทเลยนะครับเบอร์
โดนสวยครับ แต่เกลือตีหรือเข้า ตีครับ ป๊อกโอ้โห ดูมือตี ทีมชูบางใหญ่จอดแล้วครับลูกนี้ ไกลจอดไกลครับ
นะครับยังมี X อยู่นะครับยังมี
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวสายเปตองครับ
X อยู่หนึ่งสองสามสี่ มี X อยู่ห้าตัวนะครับมี X อยู่ห้าตัวนะครับใครจะเพิ่มครับ
วันนี้ผมพามาที่สนามนครรังสิต
ได้นะครับ
ชมเปตองทีมสามคนนะครับร้อยหกสิบปีครับตอนนี้ก็เอาร้อยหกสิบปี
มีเพิ่มไหม ไม่มี ไม่มีก็ตามนี้นะครับ
ระหว่างทีมชูบางใหญ่เจอกับทีม นครรังสิตครับ ตอนนี้นักเปตอง ก็
นะครับนักกีฬาคุยกันให้จบนะครับคุยกันให้จบ
ก็พอสมควรครับ ก็เยอะพอสมควรครับ อืมปีนี้เข้านิ่มๆอ่ะแต่ก็ถือว่าหลุดเนี่ยไกลเหมือนกัน สนามแข็งมากครับตอนนี้ ผู้ชาติก็ปั่นมาหลุดเหมือนกันครับจะเปลี่ยนอยู่แต่วันหลุด สนามแห้งเข้ายาก <laughs> อืมที่เขามา ลูกนี้เข้าดี อันใหม่ตีครับ ป๊อก ถ้าเกลือเข้ามาก็ห่างครับ ครับอืมโอ้ขนาดโยนเบาๆก็เปลี่ยนห่างๆกัน น้ำแข็ง
ใช้คืนเก่า
น้าเขาจะตีไล่ หรือสองลูกหรือคนละลูก <laughs> โอ้ลูกนี้ ลิงน้อยจะตีครับ โอ้เบี้ยวเลย ไปสองแต้มทำเก่าเป็นสามแล้ว ได้แต้มเดียว เอาได้สอง ชมต่อครับหัวที่สาม คะแนนตอนนี้ไล่ขึ้นมาน่าจะเท่าแล้วนะครับ ชาติจะขึ้นมาก่อนครับ เอ๊ะก็เข้ายาก ชาติยังเข้าไม่ได้เลย ลูกนี้เข้ามาเปลี่ยนครับแต่ก็เปลี่ยนห่างๆครับ สนามแข็งเข้ายากครับพอฝนไม่ตกสนามแห้งมาก อาจารย์เข้ามาสวยครับ มือตีต้องได้ออกมือแล้ว ของทีม ชูบางใหญ่นะครับ มือตี นะ เดี๋ยวลอยลูกมาปั้ง โดนครับโดนโดนโดน ชม
ถ่ายเด็กการท่าเรือ
โอ้ยผมไปไกลไม่ได้ผมแค่นี้ผมก็จะหลง <laughs> ถ่ายคลองห้า วันนี้ไม่ไป นะเข้ามาอีกลูกหนึ่งโอ้โห เปตองเข้ายากขนาดระดับเล่นประจำนี้ยังเข้าไม่ได้เลย ไม่รู้ใครจะได้เปรียบเสียเปรียบด้วยซ้ำ คนตีได้เปรียบครับเพราะว่ามันเข้ายากตีมาปั้งหลุดนะ มือตีหลุดแล้วครับเหลือนะเกลือสองลูกเท่านั้น ไม่ตีอ่ะ ตีจริงๆด้วย แล้วก็โดนจอดด้วยครับ เหลือมันใหม่สองในชาติหนึ่งครับ แหมปล่อยมาเยี่ยมรอ ลูกนี้เหมือนจะเออ สุดยอดแล้ว ตีอีกแล้วครับตีอีกแล้วครับลมมันแหงพี่น้อง ลมมันแหงนะ วันใหม่เข้ามาอีกแล้ว
คุยเลยคุยเลย ผู้เฒ่า พอเข้าได้แล้วคุยหน่อย
ครับ ตีโอ้โหลูกนี้ตีลายเกือบโดน ชมต่อครับ คะแนนห้าต่อสอง อาจารย์นั่งเขายังยองครับ ยังปิ้นออกอีก <laughs> สนามมันเข้ายาก
มือท้ายเล่นออกตีเลย
จำดีฮะ ห่าง ให้ดูบรรยากาศวันนี้นะครับ นักกีฬาก็เยอะอยู่ ชาติก็มาสวยงามหลุด <laughs> โอ้ อันนี้เปลี่ยน <laughs> ก็ยังห่างอยู่ดี ดินดินแข็งครับ ลูกวิ่งปิดวิ่งปิดนะ เดี๋ยวดูมือตี ทีมชูบางใหญ่จอดแล้วครับลูกนี้ ไกลจอดไกลครับ โอ้ยลมก็แรงอ่ะ ในกลางลมก็ไม่ได้เดียนหงาย เข้ามา ค่อยเบาๆมาว้ายหลุด <laughs> วันนี้คือเข้าหลุดหลุดกันหมดแท้ ว้า ใหม่เข้ามาโอ้ยใหม่เข้าได้ <laughs> มีแต่คนเข้าห่างๆนั่นเลย อุ้ยนี่ยังจะตีอีกนะขนาดไกลขนาดนี้ เอ้ย ตีลูกตัวเองเข้าด้วยเขาเข้าด้วยครับ นักเกลือมันจะตีครับ แต่เกลือตีหรือเข้า ตีครับ ป๊อกโอ้โห โอ้ยเหลือสองลูกด้วยครับอีกฝั่ง ตอนนี้ได้สามแต้มด้วย วันใหม่มาว้าว ตอนนี้ได้หลายแต้มแล้วด้วยขนาดยังไม่ตีหลุดกันหมด อืม ตอนนี้น่าจะได้สาม ถ้าเข้าได้อีกลูกนี้จะแซงว่างั้นครับ โอ้ได้ด้วย อ่าชมต่อครับ เมื่อสักครู่หัวทางด้านโน้นทีมนครรังสิตเสียเปรียบลูก คนสุดท้ายได้ได้แต้ม อันนี้ดูลูกเข้าครับ แวบลูกนี้เปลี่ยนสวยครับ
ครับก็เดี๋ยวให้
วันใหม่ต้องตีครับลูก
เอกบีเอ็มนะครับจับเองนะครับไม่รู้จะเจอทีมไหนนะครับยังไม่ได้ตัดบนนะครับ
เอาใหม่ฟาดมา ป๊อก
ยังไม่มีสายแตกบทเลยนะครับเบอร์
โดนสวยครับ
เบอร์ยี่สิบสี่นะครับเบอร์ยี่สิบสี่รินทองหนึ่งนะครับที่ได้ X อยู่จะไม่ได้ X แล้วนะครับ ไม่ได้ X นะครับ
ดูลูกเข้าอีกลูกหนึ่งของทีมชูบางใหญ่
สนามที่แปดนะครับรินทองหนึ่งที่ได้ X อยู่ไม่ได้ X นะครับ ให้ไปเล่นที่สนามที่ สิบเอ็ดแล้วกันนะครับนะ สิบเอ็ดนะครับ
โอ้ยไหลเข้ามาเปลี่ยนนะสวยสวยสวย สนามเข้ายากครับ คนใหม่เตรียมละเตรียมรอแล้วคนใหม่
ครับสายที่หกนะครับสนามที่แปดนะครับซุปเปอร์
ป๊อก รอบนี้วันใหม่ตีผิด
อ่าเอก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 ไปจับใหม่มันอยู่สายเดียวกันอีกแล้ว ยี่สิบสี่ไม่ได้นะครับยี่สิบสี่ซุปเปอร์ช่างมีอยู่
มาก็จะตี
สี่ก็ไม่ได้นะครับเหลือ
มือสองตีครับ
เหลือยี่สิบยี่สิบแปดสามสิบสอง
ปั้งโอ้ยจอดด้วยจอดด้วย ได้ลูกเข้าไปในตัวหนึ่งลูก จากเสียเปรียบลูกมาเสมอลูกแล้วครับ
ได้ยี่สิบนะครับอ่ายี่สิบนะครับคนจัดเองนะครับนครรังสิตนะครับไปเลยนะครับ
ดูลูกเข้านาเกลือ ถ้าตัดลูกอีกลูกหนึ่งอาจจะได้เห็นลูกตีครับ เอ้ยเกือบเปลี่ยนด้วยฮะ สนามนี้เข้าได้แต่ตะเกียคนเดียวจริงด้วย ยังไม่หลุดสักลูก คนอื่นเข้าได้เข้าหลุด นี่ลูกตีแล้วครับ ผมก็คงไม่หลบแล้วครับเอาแบบสันเนินสันเนินสันดอนรอดูเลยนั่นไงตรงเป๊ะเลย ตายแบบสนิทครับ นี่นะเขาจะตีตีนี้ครับเพราะว่านาชาติเหลือลูกหนึ่ง นะฮะถ้าตีโดนก็ได้เปรียบอยู่ นี่ขนาดมือสอดนะครับเนี่ยมือสอดโอ้ยลอยมาผิดครับ ตอนนี้นาชาติต้องคุมให้อยู่แล้วครับเหลือลูกเดียว
นะครับก็ เป็น ซุปเปอร์ช่างทีมที่สามนะครับนี่นี่หลาน ซุปเปอร์ช่างทีมที่สามนะครับให้ไปเล่นที่สนามที่เก้านะครับกับนครรังสิตทีมที่หนึ่งนะครับส่วนสนามที่เก้านะครับตอนนี้เล่น ไม่รู้สนามเท่าไหร่ครับเนี่ยเล่นอยู่นะ
ดูดูนาชาติจะเข้าคุมดีขนาดไหนครับปล่อยลูกมาแวบ
สิบสามหรือสิบห้าไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นสิบสามมั้ง
ว่ายเปลี่ยนด้วยครับ เปลี่ยนดีเปลี่ยนดี ต้องเปลืองลูกตี ตัดแต้มได้ หนึ่งเกลือเหลืออยู่นะเกลือเข้าได้แน่ๆ
ก็สิบห้ายกให้สนามที่สิบห้าไปเลยนะครับสนามที่เก้าไม่ว่างแล้วนะ
สวัสดีนะคะ
อันนี้ใครเนาะ
ครับ
หน่วยขึ้นแทรกครับ อ่าดูนะครับดูลูกตี อ้าวเข้าสนามมาแล้วครับเตรียมตี เตรียมลอยใส่ตรงมาข้ามหัวนิดหนึ่ง ลูกหมดแล้วนะเกลือตีแน่ๆตีเพื่อรับหนึ่ง ดูลูกตี แต่เกลือจะตีลูกนี้ ต้องหัวตายอยู่ได้หนึ่งแต้ม ดูต่อครับคะแนนเจ็ดเท่า ตอนนี้ เจ็ดต่อเจ็ดนะลูกนี้เข้าดี เริ่มจะเข้าสนามติดแล้วนะ ชาติปั่นมาโอ้ยหลุดโคกเลย โดนอะไรไม่รู้ดินแข็งนะครับวันนี้ดินแข็งไม่มีฝน สนามไม่ ไม่เปียก นะชักแป้น หลุดหมดเลย ขนาดจะซ้อมอยู่นี่ประจำนะครับ สั่งวันใหม่ตีเลยครับลูก ปินนะปั้ง ดูลูกเข้าครับ แล้วลูกเข้าลูกนี้ ชอบ นี่ขนาดเบาที่สุดแล้วยังหลุดเลยครับ หลุดเฉย นานาเกลือจะเข้าไล่ฮะลูกนี้ ดูนะครับมีคนเดียวที่เข้าได้อยู่ตอนนี้ป๊อกว่ายหลุด <laughs> ว่าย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  ชมอยู่ว่าเข้าได้คนเดียวทิ้งเลย เอาทิ้งสองเลยแพ้นชาติลูกนั้นด้วย <laughs> พลาดสองลูกอ่ะ ที่โดนไม่เกมเหมือนกัน ตัดสินใจให้ตีตัดเกมนะครับ อ้าวไม่โดนตีโดนไม่เกมอาจจะซะแล้ว ลิงน้อยเหรียญหนึ่ง <laughs> เกือบไปแล้ววันใหม่ลอยมาปั้งโอ้จอดด้วยวันใหม่ เข้าได้สองลูกเกมไหมครับเห็นไหมเห็นไหม
เลยลูกล่างสวยเลยอ่ะเปลี่ยนหมด เลยลูกล่างเปลี่ยน
เลยอีกสองเม็ดเนี่ย
อาลงเอออาลงแบบนี้ก็ลงแบบนี้
นะเขาเข้ามา อ้า ไม่
ไม่ได้ไม่ได้ติดนี่เอ้ย
ติดตัวนี้
ติดนี่หรือเปล่า
ติดตัวบน ดูดูสายตาเหมือนแพ้พอวัดตลับเม็ดได้ชนะ เข้าได้อีกลูกหนึ่งเกมนะครับ หัวแรกไม้แรก นัดแรกสนามนครรังสิต ทีมนครรังสิตชนะครับผลสุดท้าย สิบเอ็ดเจ็ด สนามเข้ายากครับ
วันใหม่วันใหม่
อืม